เอาแล้ว
โอ้ยอย่างนี้บ่อยมาก
ดันไอ้นี่ใช่ป่ะ โอ้โห
ไอ้เหี้ย
มาถึงกันนี่เลย เอ้ย
กูเจอละอันหนึ่ง ปัดก่อน อุ้ยมาว่ะ
อยู่ไหนวะ มึงโดนอยู่ปะ
โดนอยู่โดนอยู่
ไอ้เชี่ยมาถึงกระโดนเลยเหรอ ตอนนี้กำลังโอ้โห โอ้โหชิบละชิบละชิบละ ชิบละชิบละชิบละ ตอนนี้กูเข้ามาอยู่ในบ้านละ ไม่เสียงมันดังตึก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 แถวๆนี้วะ
กูเนี่ยกูเนี่ย
เอ้ยมึงโดนแล้วนี่หว่า
โดนละกูวิ่งล่ออยู่ตั้งนาน
ไอ้เชี่ย ตายละกูเห็นละ โดนแขวนแล้วนี่หว่า
ยัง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 ไม่เป็นไรซ่อมไปซ่อมไป
โอเคซ่อมเสร็จละ นั่นไงนั่นไง
มันอยู่แถวนี้นะอย่ามาอย่ามา มันยืนเฝ้าเลยอะไปซ่อมเลย
ซ่อมเลยนะโอเค
เออมันยืนเฝ้า มันไปแล้วไปแล้วไปที่บ้านแล้วระวังด้วย
กูหนีออกมาละ
กลับมาละกลับมาละ
เชี่ยหลอนสัตว์
ไม่ต้องรอซ่อมเลย
กูนึกว่าอย่างกับสั่นระฆังแบบที่วัดอะ ต้องแต่งต้องแต่งต้องแต่ง เชย เจอ generator ละ แมวแม่งตายแต่แรกเลย
เมื่อกี้แม่งกระตุกหนีไม่ทัน
เอ้ย
คนมายืนแถวนี้คน
ช่วยได้ไหม
ไม่ต้องช่วยหรอกมันอยู่ข้างหน้าเลยอะ อยู่แบบข้างหน้าเลยอะติดหน้าเลย
โอ้โห โอเค ถ่วงเวลามันเลยเยอะ
เนี่ยตัวอยู่
ๆเชี่ย เอ้ยชิบหายละ
ไม่เป็นไรมันไม่ไปหรอก
กู ดูเพลิน
ลาก่อย
มันจะมาเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ถ้าก้อนแรงหก perk แบบเต็มอ่ะ
แรงหกเลยเหรอ
น่าจะเวลเออน่าจะเวล50ได้อ่ะ
โอ้ชิต
perk ส้มเต็มมากอะเอ๊ะไม่ใช่ส้มชมพู
โอ้โหย perk legendary ป่ะ
มันเป็น No One Except Die แล้วก็ Shadow Ball แล้วก็อยู่เฉยๆแบบจะล่องหนน่ะ
เชี่ยมีด้วยเหรอวะ
Survivor จะไม่ได้ยินเสียง ไม่ใช่แค่แบบถ้ามันอยู่เฉยๆ Survivor จะไม่ได้ยินเสียงหายใจเอ้ยเสียงหัวใจเต้น
โอ้โหมีงี้ด้วย
เออ
อ้ายเจองานงอกไงเนี่ย
เฮ้ยโหดโหดโหด perk โหดมาก
อีกคนนี้ใกล้ตายแล้วเนี่ย
แรงหกอ่ะ
โอเค
เอ็ดเอาแมวมานี่ว่ะ
โดนแขวนละคนหนึ่ง
เฝ้าอยู่แล้วปล่อยมันไปเลย
มึงดูให้หน่อยได้ปะ
ดูไม่ได้อ๋อดูได้ดูได้เฝ้าอยู่
เออเฝ้าอยู่ใช่ปะ ทำไงดีวะเนี่ย generator อยู่แถวนั้นด้วย
แถวนั้นมีเครื่องหนึ่งไปไกลๆเลยอ่ะ เพื่อนแม่งมารอช่วยว่ะ ไม่น่ามาเลย
โอ้ย อีกเครื่องอยู่ไหนวะ ได้ยินเสียงแถวนี้ เราเจอละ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 
แก๊ก
โอเค
พยายามฟังเสียงหาหลุมได้ก่อนเลย น่าจะโดนคน
จะหา มันจะหาหลุมตรงไหนวะเนี่ย คือมันเจอลำบากมากเลยนะ
ใช่ใช่ แต่กูว่าได้ใช้แน่นอน
เออหลุมมันโผล่ตอนไหนวะ
ที่จริงมันจะมีอยู่แล้วแต่มันยังไม่เปิด
รอ
อืมมันจะปิดฝาอยู่ จะตายแล้ว เพื่อนก็เพื่อนอยู่ไกลมึงเหมือนกัน ปั่นเลยเสร็จยัง มาแล้วระวังระวัง วิ่ง ไม่น่ารอดวะ
เชย
เข้าไปโอ้ยข้างหลังเมื่อกี้มีตัวหลบได้ ไม่ทันหรอก เยส
เชี่ย
ต้องแถวหัวหมูอ่ะมันสามารถวิ่งกระโดดกระโดดไปมาได้ เพื่อนมองมึงอยู่อ่ะ รอดแล้วมั้ง
น่าจะรอดละ
เหลือเครื่องเดียวเพื่อนปัดอยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านเลยใช่ปะ
เออห้องใต้ดิน เพื่อนจะโดนว่ะ มันอยู่แถวเนี้ย มึงวิ่งหาที่ปั่นเลย
เจอละเฮ้ยหรือเปล่า
นะ โดนแล้วที ไม่หาที่ปั่นก็หาหลุมเลยอะ ไปช่วยมอง
นั่นไงเพื่อนเพื่อนโดนแล้ว
ไม่น่ารอดอ่ะมันเฝ้าอยู่แล้ว
เอ้ยกูเห็นละเฮียเอ้ยมันอยู่ตรงนั้นนี่ว่ะ อ่าหลุมอยู่ไหน
ในบ้าน ในบ้านปั่นไปยังปั่นไปแล้วใช่
ปั่นแล้วปั่นแล้วปั่นแล้ว กูว่าหลุมมันต้องอยู่ตรงแถวไร่ข้าวโพดตรงแถวๆนี้แน่เลยว่ะ
มันมีไม่รู้ว่ะมันมีหลายแบบเลยอะแต่ไรข้าวโพดก็มีที่หนึ่ง
นั่นไง เฮ้ยกูเจอ
ปั่นเลยปั่นเลยเดี๋ยวดูให้ มันไม่เฝ้าอ่ะ
ไม่เฝ้าเหรอ จริงดิ
แต่ยินเสียง
เอาไงเอาไง
ไม่เฝ้าไม่เฝ้า
ไม่เฝ้ากูหนีเลยนะ
ไอ้ยหลุดเพื่อนหลุดเพื่อนหลุด ไอ้ยมึงปั่นต่อเลยมันลงมาแล้ว
เฮ้ย โอเค
ปั่นต่อให้เสร็จเลย ไม่น่ารอด
โอ้ย ชิบหายแล้วอย่าเพิ่งตายเลย
โอ้เพื่อนแม่งไม่ยื้อให้เลย
ไอ้เชี่ยเอ
เอ้ย้
ย
ยื้ออยู่ยื้ออยู่
อยู่ฮะ
แต่มันไม่เฝ้านะระวังด้วย แต่มึงไปช่วยไม่ทันหรอก ไม่ยื้อว่ะแม่งไม่ยื้อ
โอ้
ดูแมวไว้ให้ดีอะ
โอ้แมวแม่งลำบากด้วยนะ โอ้ย
แต่แมวต้องเลเวล2ขึ้นไปเนาะถึงจะค่อนข้างโอเคหน่อยใกล้ไป
เออ
ไม่มีอะไรอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกล
ไกลใช่ป่ะ
เอออย่าดุ้งดิ
กูตกใจเฮียเอ้ย
ดูทางออกก่อนใกล้ๆนั่นแหละเออ อยู่ที่ลุ้นดวงเอา มาว่ะ มันมองมึงอยู่เอ้ยมันไม่ ข้างหน้ามึงเลยเมื่อกี้ หลบแถวเนี้ยแหละ
กูเห็นละ
เออ พยายามขยับหน่อยอยู่กับที่นานอีกาเตือน ต้องหนแม่งดูยากว่ะ
เออ
ไม่ได้ยินเสียงหัวใจอ่ะ
มันลำบากอะไอเชี่ยเรียบร้อยตายแล้ว
มาแล้วข้างหลัง ไม่หรอกล้มได้ เยสไม่อุ้ยทีเดียวล้มอ่ะ
เอ้ย
เรา perk ไอ้นี้มา
โอ้โหย ไม่รอดว่ะ ไม่รอดว่ะ
แม่งโหดบอกแล้วแม่งแรงหกเลยนะ
ไม่รอดอ่ะ ดิ้นหลุดดิวะ
ไม่หลุดวะ
เรียบร้อยละโอ้โห โอ้โหย โหดจริงว่ะ
เยี่ยมาก รอดูของมันดิ
เออเดี๋ยวลองดูแป๊บนึง แต่มันแต่ละแผนที่มันมีไอ้นี้ใช่ป่ะ ไอ้จุดลงฐานลับอะ
มีแต่สุ่ม
ห้องใต้ดิน โอ้ย
แผนที่หนึ่งก็จะสุ่มประมาณ2 ถึง 3ที่มั้ง
โอ
เอ้ย้เอาไงอีกเกมไหมหรือเลิก
ย สักเกมไหม
จะชวนมา
แป๊บนึงนะขอดูศัตรูกัน โอ้โหย perk นี่
โคตรโหด
perk นี่แบบ no one escape death โอ้โห โหดจริง
ตันเร็ว